เจ็ดแอมป์นะตัวเนี้ย
กี่แอมป์วะ กล่อง ดูขนาดดิ
เจ็ดแอมป์จริงด้วยนะเนี่ย
กล่อง Tuneboss กับกล่อง เดิม ขนาดต่างกันเยอะมาก กินไฟเยอะนะกล่อง Tuneboss กี่แอมป์วะ
ถ้ามันลูกใหญ่ต้องใส่ลูกใหญ่
อันนี้ลูกขนาดไหนครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวลองถอดมาดูก่อน
อ่า โอเค นี่ครับ นี่คือกล่อง Tuneboss นี่คือกล่องเดิมครับ มันกินแบตต่างกันเยอะมากต่างกันเยอะเนาะ
ต่างกันเยอะ
นี่กินแบตเลยเนี่ย
อ่า ใช้ไฟเลี้ยงตลอดอ่ะ
ไอ้กล่องเดิมนี่มันไม่น่าจะเลี้ยงใช่ไหม
มันเลี้ยงแต่ว่ามันเลี้ยงน้อย
น้อย อ๋อ โอเค
มันเลี้ยงน้อย
เลี้ยงน้อย
นี่ถ้าดีนะถ้าไม่ไปใส่พวก แอล อี ดี อีกนะยิ่งหนักกว่านี้อีก
โอ้โหโปรเจคเตอร์อะไรนี่ยิ่งหนักเลยฮะ
กิน อ่าหนักกว่านี้อีก
หนักครับ
เพราะมันต้องเลี้ยงตลอดนะ
แบต โอ้โห ยูซ่า ยูซ่า
ลูกเล็กลูกเล็ก
ลูกเล็ก
อ่า
แบตนี้กี่แอมป์ครับ
ร้อนจีเลยอ่ะห้าแอมป์ใส่นะ
โหร้อนจี๋เหรอ
จับดูดิร้อนจีเลย
อุ้ยร้อนชิบหาย มันหมดหรือว่ามันกินเนี่ย
มันมันกิน
โอ้มันจะระเบิดไหมเนี่ย
มันถ้าไม่งั้นต้องใส่กล่องกล่องกล่องเก่า
อ๋อชิบหายละ
เท่ากันเนี่ย
เป๊ะครับ
อ่าเนี่ยใช้ห้าแอมป์
เหี้ยร้อนจัดเลยอ่ะ อุ้ย
ร้อนจีเลยนะ
เออแล้วปกติมันร้อนขนาดนี้ไหมเนี่ย
ปกติมันไม่ร้อน
ชิบหายละ
จริงๆตัวนี้มันแค่สี่เองครับ
ไอ้พวกไอ้พวกจุดระเบิดนี่มันใช้ไฟปะ
จุดระเบิดจุดระเบิดจุดระเบิดใช้ไฟจากกล่อง
หรอ
กล่องเข้าไปแล้วก็จากตัวล่างปินคอยขึ้นมา
ผมปรับกล่องมันปรับได้ไง
อ่า
สงสัยปรับเยอะเกินเอาค่าเดิมไปก่อนดีกว่า
ใส่ของเดิมก่อนแล้ว
กี่กี่แอมป์ครับ
แล้วเดี๋ยวค่อยไปปรับเอาใหม่
อันนี้กี่แอมป์นะครับ
อันนี้ห้าแอมป์อะไรสี่แอมป์อันนี้สี่
สามจุดสองแอมป์
สี่สี่ วี สี่ วี
ใส่เยอะเกินจะเป็นไรเปล่าวะ
อันนี้คือการชาร์จไฟนี่สามจุดสอง
อ๋อ
ยี่สิบยี่สิบชั่วโมง นี่ใส่ห้าแอมป์ไปเลยอันนั้นมันสี่แอมป์
พี่ลองแตะดูก่อนได้ไหมว่ามันติดไหม จะเกี่ยวกับแบตไหมนะ
มันเกี่ยวอยู่แล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยครับวันนี้จะเจอด่านอีกไหมเนี่ยไปไหนไม่ได้แล้วครับสายละ ขับไปเจอด่านแน่นอนครับ กี่โมงวันเนี้ยไม่เกินสิบโมง เรียบร้อย มันมีแบบแบตระเบิดอะไรไหมครับ
แบตระเบิด ไม่มีแต่มันบวมมันจะบวมแบบ มัน
กลัวมันร้อน
มันจะบวมว่ามันร้อนมาก มันบวมถึงเลยล่ะ อ่ะลองเปิดสวิตช์ อ่ะติดแล้ว เดี๋ยวใส่ใส่กล่องเดิมไปก่อนนะ
โอ้โหกลับมาเลย ครับ
เดี๋ยวนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งติด
ผมปิดสวิตช์แล้ว เอ้ยเอากล่องกล่องใหม่ไปเลยได้ไหมครับขี้เกียจเปลี่ยนนะ
กล่องไหน
กล่องกล่องเมื่อกี้ไอ้สีนั่นน่ะใส่นี้ไปเลยก็ได้ครับ
ใส่นี้ไปเลยนะ
ไอ้ไอ้ตัวนี้มันไม่ได้ต่อใช่ไหมครับ
ไม่ได้ต่อไม่ได้
อ๋อโอเค
นี่ก็ติดแล้วเนี่ย
ลองลองสตาร์ท เรียบร้อย แบต
เป็นที่แบต มันกินแบตนะกล่องเนี้ย บอกไว้ก่อน
พอรู้จักครับกล่องนี้กินแบตนะ เดี๋ยวขอตั้งเป็นลูกเดิมก่อน งดงดหมดแรงแป๊บนึงครับ รีเซ็ตเรียบร้อย พี่ปิด
แต่ถ้าใส่กล่องทุกกล่องมันก็กินแบบใช้ไฟเลี้ยงเยอะ
ผมก็ไม่รู้ว่ามันกินขนาดนี้เดี๋ยว
ใช้ไฟแบตเลี้ยงเยอะ
เนี่ยครับ มาโชว์นิดนึงโชว์นิดนึง เนี่ยมันมีโปรแกรมให้ปรับแต่งได้ไง
ต้องลองดูปรับอ่า เดี๋ยวนะ
ไอ้ spark เนี่ย spark นี่น่าจะกินแบตเนาะกับน้ำมันนี่ไม่น่าเกี่ยวเนาะ
น้ำมันไม่เกี่ยว
ตัว spark นี่น่าจะตัวหลักเลยเนาะ
spark คือไฟ
เนี่ย
ไฟ
ตัวนี้เลยใช่ปะ
อ่า
มันมันโหลด
อันนี้คือ คือ คือมันให้ปรับในนี้เลยใช่ไหม
มันปรับเองได้เลยแล้วก็มันจะมีแบบ setting ที่เขาทำมาแล้วอย่างเงี้ยอย่างสายบรรลัย
อ๋อคือหน้าโรงงาน
สายบรรลัยอย่างเงี้ย
อ่า
ก็มันจะอาจจะ
อันนี้คือมันเป็นคล้ายๆไวเอเป็น wireless เหรอ
เป็นต่อบลูทูธกับกล่องครับ
อ๋อ
แล้วก็มีปรับพวก ไอ้มี dashboard มีพวก จุดระเบิดพวกไฟออกท่อ
อ่า
ปรับน้ำมันอะไรอย่างเงี้ย
ยิง
น้ำมันเท่าไหร่
อ่า
ยิงเท่าไหร่
อ่า
อันนี้น่าจะกินแบตใช่ไหม
spark
spark ไอ
อืม
ตัวนี้แหละเนาะ
ต้องลอง reset มัน
ปรับผมปรับลงก่อน
อ่า
เฮ้ยเฮ้ยต้องปรับขึ้นอันนี้
อันนี้ อันนี้ปรับลง แต่ว่าต้องลองวิ่งดูนะ
อันนี้มันจะติดมือขึ้นเห็นเขาบอกนะแต่มันน่าจะกินแบตอะ
คือค่าลบใช่ไหมแต่ค่าค่าบวก
ยิ่งยิ่งลบยิ่งยิ่งยิ่งติดมือยิ่งจุดแรงอะไรเงี้ย
ยิ่งยิ่งอ่าอ่า อ่า
อันนี้คือรอบบิด ยี่สิบห้ายี่สิบห้ากันนิดนึงห้าสิบ
อ่า
ร้อยก็คือหมุนหมด
อ่าอ่า
อันนี้รอบเครื่องแต่ละรอบว่าเท่าไหร่แล้วก็เขียนทับ แม่มันก็จะเขียนลงไปในกล่องละ
อ๋อคือมันมันเป็นมัน
แล้วก็จะมี มันจะมีตรงนี้ด้วยนะครับ
อ๋อ
เดี๋ยวนะ อันนี้ต้องเปิด จี พี เอส
อ๋อมันเป็นค่า จี พี เอส มัน
กดสตาร์ทเนี่ยครับมันจะ เนี่ย
อ๋อมันจะมีในตัวนี้บอก
ใช่นะมันจะบอกโวลต์แบตเตอรี่ใช้ตอนนี้ไม่กี่โวลต์โอ้โหไฟเยอะมากเลยอะ
อ่า
ไฟเยอะมันไม่เป็นไรใช่ไหมครับ
แบตเตอรี่ก็คือมันมันก็จะมีเข้ามาจากตัวชาร์จอีกอีกต่อหนึ่ง เนี่ยแบตเตอรี่ตัวนี้ก็คือมันเข้ามา
นี่อุณหภูมิเครื่องโอเค
อ่า นี่ engine นี่เครื่อง
เข้าเยอะมากเลย
main board
โอเคครับ stop กัน
เดี๋ยวแกเปิดเอง ข้างหน้าล็อกเลยป่าวะ
เก็บของกัน
อ่ะเรียบร้อย
เท่าไหร่ครับพี่
หกร้อยครับ
อ่ะหกร้อยเหรอ มีค่าอะไรวะ ค่าบริการแล้วกัน
เอาแบตเก่ากลับป่ะ
ให้พี่ turn ได้ไหม
ฮะ
<laughs> turn ได้ไหม
ไม่ได้รับเธอนะครับ
พี่เอาไปเลยก็ได้
มันมันขายไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ ขายทิ้งอย่างเดียว
พี่มี มีตังทอนไหมครับ
หกร้อยไม่มีอ่ะเด็ก ตรงนั้นเขามีแรกกว่าไม่รู้
เดี๋ยวผมขับไปร้านพี่ก็ได้
อ่าโอเคโอเค
เอ้ยไม่มีตำรวจเนาะ
ไม่มี ตรงนี้ไม่มี ไม่มีตำรวจหรอก เดี๋ยวตังมากับผมก่อนก็ได้เดี๋ยวไปเอาเอาตังทอนที่ร้านดีกว่า
อ่ะ
ค่อยๆปรับดู
ครับผม
ถ้ามันกินแบตก็ต้องปรับลง
ต้องปรับลงเนาะ
นี่มันกี่เดือนนะเจ็ดเดือน
เจ็ดเดือนละ
เจ็ดเดือนถือว่ากินแบตนะ เพราะปกติรุ่นนี้มันจะประมาณปีกว่าๆถ้าใช้งานปกติก็ปีกว่า
แต่ว่าผมขับทุกวันนะ ขับขับทุกวัน
ขับทุกวันใช่ไหม
วันละเจ็ดสิบโลอ่ะ
อ๋อ
ก็น่าจะกินอยู่เนาะ โอเคครับไปละ ดูรถกันครับ แว่นกับป้าย โอ้ยขอยังชั่วครับพี่น้อง เหนื่อยแทบตายครับวันนี้วันอะไรวะกี่โมงแล้ววะเอานาฬิกา reset ใหม่ครับบ่ายโมงสี่สิบซะงั้น พี่แกขับช้ามากเลย หรือผมซิ่งโอ้ในเมืองฝนตก ชีวิตคงแย่แล้วครับวันนี้ จะกลับเส้นไหนดีวะโอ้โหฝน โดนแน่ๆโดนแน่ๆเรียบร้อยได้ปิดมือถือแล้วทีเนี้ย โอ้ย ใครทำอะไรร่วงวะ เหยียบไปเต็มๆ น้ำเข้าเรือนไม้อีกชีวิตบรรลัยจริงๆ ซอยห้าสิบแปดนะครับพี่น้อง รถหลังไม่มี มาแล้วครับ พี่น้องรอเงินทอง
แล้วพอปรับเลยมันวิ่งมันวิ่งดีไหมมันก็โอเค แต่ว่า ต้องลองปรับดู
โอเคครับ
อ่ะ
ขอบคุณมากครับพี่ ห้าแม่งเลยเป็นไรป่ะไม่รู้เดี๋ยวก็รู้ครับคือ รถพังรู้กันครับ ไปแล้วพี่น้อง ไม่ใช่สายลั่นสายอะไรครับ สายมากๆแล้วครับตอนนี้ เจอตำรวจ อืมไป กี่โมงแล้ววันเนี้ย รีบไปกันครับผม กี่โมงแล้ววะ สายแล้วมั้งเนี่ย อื้อหือรถติดมาก โอ้ย นี่อะไรเนี่ย จะไปขวา โอเคไป ไปอ่ะ มีด่านไหมเนี่ย จะบอกนะมีด่าน ถ้ามีด่านนี่ สวยบรรลัยเลยครับ สงสัยต้องตรงไปแล้วครับทางดินแดง ทางนี้ไม่น่ารอดนะครับ หรือว่าเราจะไม่ลงอุโมงค์ แม่งก็มีด่านอีก ดินแดงมันน่าจะปลอดภัยกว่าไหมวะ กี่โมงวะเนี่ย โอ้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  ให้ใครออกอ่ะ โอ้ยมอไซค์คันเดียวไปเลยครับโอ้ยไปเลย ช้าครับ ออกมาเลยเออ จริงให้มอไซค์ไปก็ได้นะ เดี๋ยวหลบเองครับพี่ จะตรงหรือจะลงอุโมงค์ดีวะอุโมงค์นี่เจอด่านแน่นอนครับถึงไม่ลงอุโมงค์ก็โดนท่อดังอีกมั้งเนี่ย งั้นเราไปดินแดงโอ้โหดินแดงมันรถติดปะวะ เสี่ยงไว้ดินแดงแล้วกันครับผม ไปแล้วครับพี่น้อง ยืนตากแป๊บนึง โอ้ใส่กล่องแล้วแม่งเอ้ยเปลี่ยนแบตแล้วแรงขึ้นมากเลย โอ้โห แรงจริงๆครับ ฝนมาแล้ว ฝนตกก็ดีนะแต่อย่าฟ้าแลบนะครับจะได้ไม่มีด่านครับ เบื่อพวกนี้มากครับ จะเอาเลนไหนวะเนี่ย ซ้ายก็ไม่เปิดไฟขวาก็ไม่เปิดไฟ มีด่านไหมวะ ครับต้องคอยหลบๆซ่อนๆ โอ้โห กลิ่นกลิ่นใบไม้หอมชื่นใจไหมครับ